ครับ สวัสดีครับเนาะอันนี้ก็วันนี้ <laughs> มีออเดอร์หนังสติ๊กเข้ามานะครับ ก็จะเป็นชุดพร้อมเล่นเลยนะครับ หนังสติ๊กจีนนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคือ ผมนำมาลบขอบลบมุมนะครับผมนะ ตอนแรกเขาก็จะมาเขาก็มีถักเชือกมานี่แหละ ถักเป็นสีดำนะครับ แต่ผมแกะออกใหม่หมด ถักเป็นสีเขียวให้นะครับ แล้วก็ลบขอบลบมุมเขาก็มีลบมาบางส่วนแหละ แต่ว่ามันจะคมนะทำให้เราจับแล้วเจ็บมือเนี่ยบางครั้งมุมมันยังคมอยู่ ใช้ไปยางจะขาดได้นะครับ อันนี้ผมก็เจียขอบเจียมุมแล้วก็เก็บงานให้นะครับผมค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ อันนี้จะเป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ เป็นชิ้นกันเปลี่ยน เปลี่ยนยางง่ายนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นแหวนตัวนี้ให้เวลาจับมันก็กระชับมือนะครับ นะถักให้เรียบร้อย นะชุดพร้อมเล่นลูกดิน เก้าถึงเก้าจุดห้า มิล หกร้อย ลูกนะครับยางสูตรยางสูตรกี่เส้นเนี่ยทั้งหมดมันสอง สามประมาณ จำไม่ได้นะครับห้าเส้นหรือหกเส้นเนี่ยนะครับ นะเป็นยางยางสูตรประมาณสอง สามเส้นนะครับแล้วก็ยางแถมมาสองเส้นมีเลเซอร์นะมีระดับน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับไปติดเองได้นะครับ แต่ ผมไม่ได้ติดไปให้นะครับก็ทดสอบยิงอะไรเรียบร้อยมีคลิปแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับต้องฝึกฝนนะครับต้องมันฝึกฝนแบบนี้ แบบนี้ยางสูตรยิงลูกดินนะครับเหนียวเหนียวแรงๆนะครับไปดูคลิปได้นะครับค่อนข้าง แน่นเลยแหละยิงนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงบ้านแดงอีกครั้งหนึ่งคลิปยาวๆนะแนะนำการเล่นให้อีกครั้งหนึ่งครับ ชุดนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับแบบนี้นะต้องสั่งนะครับเพราะว่าผมต้อง เจียลบขอบลบมุมอะไรให้ก่อนนะครับผมแล้วก็ต้อง มัดยางมัดอะไรไว้ให้ท่านนะครับผมถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะโอเคตามนี้แหละครับได้ชุดตามรูปเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง